สวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะมาอัปเดตอาการที่ผลข้างเคียงที่ผมโดนนะ จากวัคซีนชิโนแวค ผมคิดว่าใช่เลยแหละตอนเนี้ย ฉีดยามาไม่ถึง10วัน มันต้องดูอาการก่อน บางคนอาจจะเป็นวันที่7ที่8แล้วแต่ต้องเกิน10วันไปแล้วว่าจะเห็นได้ถ้าเราจะ10วันนี้ไปแล้ว ถ้าไม่มีอะไรก็โอเค ผมดูดีขึ้นไหม ดีขึ้น เพราะว่าผมกินยาไป3ตัว ฟ้าทะลายโจร2เม็ด อะไรนะ ไทลินอล2เม็ด แล้วก็บูเฟน โกเฟน อีก1เม็ด เอาอยู่ ผมไม่เคยเป็นอย่างนี้ร่างกายอะ มันเกิดจากประมาณเที่ยงคืน ไม่ดีจากเที่ยงคืนละ อาการเริ่มเที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนมาตีหนึ่ง ตีหนึ่งตัวร้อนมากเลย เริ่ม ท่าไม่ดีละ ร้อนเสร็จ ปวดทั้งตัวเลย เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมาก ตาผมยังแดงๆอยู่เลยเนี่ย แล้วก็ปวดหัวแบบจะระเบิดเลยอะ โอ้โห แล้วก็อาเจียน อาเจียนแบบ ลากเขียว ลากเหลืองเลย ผมไม่ถ่ายรูป รูปไม่ดู ไม่ถ่ายให้ดูอยู่แล้ว เต็มห้องเลย อ่างห้องน้ำ คลานจากเตียงมา อ้วกที่เตียงก่อน แล้วก็มาอ้วกที่ห้องน้ำ แล้วไข้ขึ้นสูงมาก ผมมีประหลอดวัดไข้อ่ะ 39 องศาเกือบ 40 อ่ะ ตัวร้อนเหมือนไฟ อันนี้อาการผมนะ ที่ผมเป็นนะ ประสบการณ์โดยตรงเลย แต่ตอนนี้น่าจะ ร่างกายผมต้าน มันจะต้าน คล้ายๆมันต้านอ่ะ ตอนนี้ประสานกันเป็นหนึ่งไปแล้วมั้ง เชื้อโควิดที่เราเข้า วัคซีนที่เข้าร่างกายเราอะ ประสานหมดแล้ว มันเหมือนมันต้าน เอาอยู่แล้ว กลัวอีกเข็มนึงเนี่ย ถ้าอีกเข็มนี้ตอกฝาลงปิดตอกตะปู5ตัวเลยนะ ปิดฝาลงสนิทสิทธิ์ถามลงเลยนี่ ยังคิดอยู่จะเอาอีกเข็มไหม แต่ถ้ามัน ครบสูตรแล้วมันก็จะโอเคไง แต่ผมดีขึ้นมาก ดีเพราะโกเฟนนี่แหละกินไปไง น้องฟ้าก็เป็นห่วง โอ้โห แบบไม่เคยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ผมไม่ได้ไปทำงานด้วย แล้วก็เพื่อนๆโทรมาถามทั้งป๋าทั้งอะไร ขอบคุณมากนะ ทั้งคอมเมนต์อะไร ขอบคุณมากเลยทุกคนที่เป็นห่วง นะครับ น้องออฟโทรมาก่อนเลย น้องออฟ พี่สะอาด อาพันธ์ แล้วก็ป๋าพวกนี้ที่เจ๊องเจ๊อุ้มที่ให้กำลังใจอยู่ในใต้คอมเมนต์ ใต้โพสต์ต่างๆนี่ก็ ขอบคุณนะที่เป็นห่วงกัน อันนี้คือเล่าจากประสบการณ์โดยตรงนะ ผมเป็นอย่างนี้ เอฟเฟกต์ ร่างกายผมเอฟเฟกต์มาก เอฟเฟกต์จริง 4 วันแรก 3 วันแรกไม่เป็นไรนะ แต่ตอนนี้ยังปวดแขนอยู่แต่ตุยๆ แต่บางคนก็ไม่เป็น มันเป็นบางคน เขาว่าวัคซีนโควิดตัวเนี้ย ชิโนแวคตัวเนี้ยมันเอฟเฟกต์แรงมาก มันเหมือนไปต่อต้านอะร่างกายผมต่อต้านอยู่อะตอนนี้แบบว่ามันเป็นไข้แบบ โอ้โฮดี แทบจะช็อกได้ heat stroke มากเลยร้อนตัวร้อนมากถึงผมไปทำงานก็ทำงานไม่ผ่านจุดคัดกรองแน่นอน ไม่ผ่านจุดคัดกรองแน่นอน บอกได้เลย ที่วัดอุณหภูมิขึ้นแน่อย่างน้อยมี39ถ้าทำงานไม่ได้อยู่ดีอะ ตาแดงเลยนี่ดีขึ้นเยอะแล้วกินโจ๊ก ซื้อโจ๊กมากับน้องฟ้า แทบจะกลืนไม่ลงเหมือนกระดาษทรายอะ มันเหมือนไข้หวัดที่โจมตีแรงมากอะ พยายามจะปรับร่างกายผมพยายามจะต้าน ประมาณนี้ อันนี้ชิโนแวคนะเป็นประสบการณ์ชีวิตนะจริงๆแต่วัคซีนตัวอื่นอาจจะไม่เป็นก็ได้ มันเหมือนหนูทดลองยา ของจีนอะส่งให้แม่งให้ไทยแม่งฉีดไว้ก่อนดูที่จะตายห่าเยอะไหมอะไรเงี้ยเอฟเฟกต์แค่ไหนทำเอฟเฟกต์เยอะมันก็หยุดผลิตไงประมาณนี้ อันนี้ความเข้าใจส่วนตัวนะไม่ได้พาดพิงใครนะ คือความเชื่อส่วนบุคคลผมรู้สึกแบบนี้ก็พูดอย่างนี้แหละ เสียดายไม่ได้ไปทำงานส่องแรงหลับแรงแล้วไม่ได้ไปเลย แล้วก็มาเจอเรื่องเครียด กลัวน้องฟ้าจะปลดพนักงานของเอ็กซเรย์ เครียดอีกไม่เป็นไรถ้ากลับบ้านเดี๋ยวพี่เบิร์ดเรียกเอง รู้ข่าวยังเอ็กซเรย์จะปลดพนักงาน นะครับ อันนี้เรื่องจริงว่าตอนบ่ายน้องฟ้าจะต้องไปฟังผลว่า จะมีรายชื่อ19ติดโผไหมคนใหม่ๆอ่ะเขาจะเอาออก เซ็นสัญญาโดยไม่เรียกร้องค่าเสียหาย ประมาณนี้ ก็สงสารน้องเขาก็ดีเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็ให้น้องฟ้ากลับไปอยู่บ้านก่อนเพราะน้องฟ้าก็ป่วยมาก ขาคือน้องฟ้าก็บวมเนาะ สงสารเขาสงสารน้องให้กลับไปก่อนเดี๋ยวพี่ทำงานหาเลี้ยงเองส่งไปเท่าที่ทำได้นั่นแหละไม่เป็นไร เดี๋ยวคนสมัครใหม่ก็ได้ ดีแล้วที่ใครที่ไม่ฉีดอาจจะเป็นเอฟเฟกต์เยอะ แต่บางคนก็ไม่เป็นอะไรเลย ของชิโนแวคตัวนี้นะครับวัคซีนตัวนี้ นี่ผมก็จะมาเล่าอัปเดตอาการล่าสุดแต่ดีขึ้นเยอะเลยเหมือนแบบเป็นเร็วหายเร็วอะ โทรไปที่ control ตี 2ตี 3กว่าจะรับโทรศัพท์ได้ตี 3เรื่องตี 3โทรไปอีกรอบหนึ่งผมไม่ไหว มือผมยังที่แบบจิ้มโทรศัพท์ไม่ไหวแล้วว่ามันรุมเร้าผมมากเลยตัวร้อนมากแบบร้อนเป็นไฟเลย ปิดแอร์ปิดพัดลมหมดทุกอย่างแล้วห่มผ้าห่ม2ชั้นอะแล้วก็เอาเสื้อคลุมของกาดมาใส่อะสีดำอะนอนห่อแล้วก็ผ้าห่มอีก2ชั้น ยังไม่หายหนาวเลยอะดูดิเนี่ยความแรงของเชื้อโรคตัวเนี้ย แบบสุดๆอะ ผมไม่เป็นร่างกายผมแข็งแรงนะมันแต่คงจะเป็นเอฟเฟกต์เรื่องยาฉีดนี่แหละ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะแล้วแต่ผมมันเป็นตรงนี้แน่นอนผมทำงานมาโดยตลอดโดยไม่ที่ไม่เป็นไข้ไม่เป็นไรนะเพิ่งจะมานี่แหละ ไม่มีเหตุลางบอกก่อนเลยนะอึกอักเป็นเลยอะเริ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งมาไม่ดีแล้วเป็นแบบอ้วกแบบทรมานมากอ้วกจนไม่มีอะไรจะออกแล้วอะอ้วกเหมือนเอฟเฟกต์อ้วกไม่รับ แล้วก็ แปลกที่ไม่เล่าให้ฟังทำไม ร่างกายจะต้องอยากกินของหวานขึ้นมาโอ้โหอยากกินของหวานมากทำยังไงหาของหวานไม่ได้ไปเปิดตู้เย็น มีกระทิงแดงเหลืออยู่ขวดหนึ่ง อยากกินอ่ะทำไมอยากกินของหวานก็ไม่รู้ให้มันหวานให้มันคอมันโล่งอ่ะกินเข้าไปโอ้โหคราวนี้หนังหัวเต้นตุ๊บเลยแต่ก็เบาขึ้นเยอะได้ของหวานไปนี่แปลกนะต้องการกลูโคสกระทิงแดงว่ามันพาให้ดีดอีกอะ แต่ก็หลับ มันสู้ไข้ตัวนี้ไม่ได้มันหลับอยู่ดีอะแต่มันแบบ อาการอยากกินของหวานมากนี่อาการที่ผมเป็นนะเบื้องต้นแต่ตอนนี้ผมดีแล้วขอบคุณที่ทุกคนที่เป็นห่วง ถามว่าปกติไหม 90% แล้ว ดีขึ้น โอเคก็มาเล่าสู่กันฟังว่า วัคซีนตัวเนี้ย ประมาณนี้ ถ้าผมเป็นนะคนไม่เป็นเขาไม่เป็นไร <sighs> เสียดาย ดีนะที่ว่ามันไปไวอ่ะ เหมือนร่างกายเราต้านอยู่แล้วปรับสภาพเป็นหนึ่งเดียวกับไวรัสไป วัคซีนไปแล้วตอนเนี้ยก็เลยผมเลยไม่ต้องไปหาหมอ เดี๋ยวผมแค่เขียนใบบันทึกข้อความเอาแล้วก็ไปให้หัวหน้าเซ็นเอาอะลาป่วยเอา แต่ว่าผมหยุดผมรู้ร่างกายเองว่าโกเฟนกินแล้วไปแล้วมันช่วยได้เยอะยาโคตรแรงอะ ฟ้าทะลายโจร2 เม็ดกินไปก่อนไม่ดีขึ้น โทรหาน้องฟ้ามียาตรงไหนที่จะลดไข้เดี๋ยวมันเราไปคนตามถุงได้ไทนอลอีก2 เม็ดอ่ะก็เบาลงมาหน่อยแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นยังแสบคอยังร้อนเหมือนเดิมมาได้โกเฟนตอนเช้าเนี่ย ผมถึงลงได้อะไข้อะ ตัวแตะไม่ได้เลยกอดน้องฟ้าเนี่ยไม่ได้เลยร้อนมาก39 38 39จะดีขึ้น40 องศาอยู่แล้วมันร้อนเป็นไฟแล้วเหมือนตัวเราร้อนรุ่มไปหมดเลยอะ ที่ผมได้รับอะนะ แต่ถ้าเกิน10 วันไปแล้วคงจะปรับสภาพได้แล้วแหละอันนี้ที่ผมเจอแต่บางคนอาจจะไม่เป็นไรก็ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันไง เข้าใจไหมครับที่ผมพูดเนี่ยถูกไหมร่างกายคนเราไม่เหมือนกันบางคนแพ้บางคนไม่แพ้บางคนเสียชีวิตมี ต้องยอมรับว่ามีนะครับไม่ปิดกันเรื่องเนี้ยพูดกันตรงๆเลย โอ้ผมคิดโตกมากเลยอะ แบบร้อนจนแบบ เป็นไฟอะ นี่อาบน้ำรู้สึกว่าผมโล่งขึ้นมาเยอะแล้ว อยู่ดีก็เป็นไข้ขึ้นมาไอแล้วไอใช่ไอแห้งๆตลอดผมไอแห้งมาก แต่ไม่มีเสมหะไม่มีอะไร ไอแบบ <coughs> อันนี้ไอจริง <coughs> ไอประมาณเนี้ย ไอแห้งๆแต่น้ำมูกผมไม่มีนะ มันเหมือนไข้มันโควิดแม่งแรงอะยาตัวเนี้ย มันต้านกันอยู่ไง ทำให้ร่างกายผมเอฟเฟกต์มาก ก็โอเคครับขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วง อันนี้ก็อยู่ห้องอยู่เดี๋ยวก็พรุ่งนี้น่าจะไปทำงานไหวผมก็จะไปนะฮะ ไปโอตอนเช้าช่วยหัวหน้าแทนปกติจะไม่ขาดตอนเช้าหรือ2 โมง 3แรงจะไปเฉยรับบ้าจะขาดอะไรก็ แรงเดียวยังไปเลย แต่มันจังหวะพอดีเนาะทำไงได้เอาร่างกายไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปช่วยหัวหน้าเหมือนเช้าถ้าไปไหวก็ไปคงไปไหวแหละ วันนี้ไปไม่ได้ผมรู้ตัวเองไป